จะได้เห็นตัวเอง สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดกันนิดนึงนะ เดี๋ยวเพิ่มวอลลุ่มนิดนึงสวัสดีครับ เอ่อโปรโมชั่นนี้เมื่อเช้าก็ขายไปบ้างแล้วให้กับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับแล้วก็สั่ง ส่ง ภาคเหนือบางท่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดอีกสักทีหนึ่งสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ เอ่ออาจจะยังไม่เห็นไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจที่ จะสั่งซื้อยังไงดีนะครับก็ต้องบอกว่าไม้รุ่นนี้เป็นไม้สวยไม้สวยนะครับแล้วก็เป็น ไม้กำลังปลูกนะครับปกติเนี่ย จะขายอยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับอยู่ในเวิร์กเนี่ยนะครับ ผมจะมีอยู่มีมีกิ่งข้างด้วยนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งครับประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้า ห้า ห้ากลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องทีมงานผมเป็นเอ่อ คนเล่าเรื่องเรื่องนี้นะครับก็ให้เขาอธิบายเพื่อสมาชิกเดี๋ยวอันนี้จะไลฟ์นานนิดหนึ่งนะครับเพราะโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นสวัสดีปีใหม่ให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจที่อยากจะซื้อนะครับ จะไลฟ์สดกันเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับทรายนะคะ วันนี้นะคะเรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ กับหมอนทองรุ่นนี้นะคะ ปกติรุ่นนี้เราขายอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ มี ห้าร้อย สี่ร้อย นะคะ แล้วแต่ความสูงค่ะ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่อยากได้หมอนทองนะคะสำหรับวันนี้เลยถ้าซื้อไม่ถึง หนึ่งร้อย เราขายให้ต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ หนึ่งร้อย ต้นขึ้นไป หนึ่งร้อย ต้นขึ้นไปนะคะ เหลือต้นละสองร้อยบาทค่ะสำหรับใครที่สนใจแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าโปรโมชั่นนี้ไม่ไม่ไม่ร่วมลงกล่อง
อ่าไม่ได้ลงกล่องแต่แต่ลงกรงไปรษณีย์ให้
ไม่ได้ลงกล่องค่ะ ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากไม่ไม่สะดวกมารับที่หน้าสวนไม่สะดวกรถเช่าแต่ไปสะดวกรับที่ไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามเราก็จะมีโปร ลงกรงไปรษณีย์ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบไม่เกินสามสิบต้นครับแต่ต้นจะย่อมกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อให้ลงกรงไปรษณีย์ได้นะครับ แต่ถ้าใช้บริการรถเช่าก็ได้เลยครับก็ยกได้เลยนะครับก็ค่ารถก็คิดตามระยะทางอันนี้เป็นโปรโมชั่นซื้อหน้าสวนนะครับ ซื้อหน้าสวนก็มาซื้อได้เลยแต่ก็บอกว่ามีจำกัดนะครับมีเท่าทุกท่านเห็นในไลฟ์ตรงตรงมุมกล้องเนี่ยนะครับที่ผมแพนไปแพนมาเนี่ยนะ แม้แค่มีแค่ตรงนี้นะครับเมื่อเช้าก็ไปหลายต้นแล้ววันนี้ก็ไปหลายต้นครับกับลูกค้าพื้นที่นะครับ ใครสนใจก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องยกมาโชว์ข้างหน้าดูได้ เราเรามือถือมองตัวเองก็ได้จะได้เห็นนะครับ อ่ะเป็นพุ่มแบบนี้เลยสวยๆนะครับ ซื้อตอนนี้มาซื้อหน้าสวนก็สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้า ใช้เป็นร้อยก็เหลือสองร้อยก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วเป็นไม้ที่สวยกำลังปลูกครับ เกรดราคาที่ขำผมขายรุ่นนี้อยู่ก็ประมาณสักสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับแล้วแต่ความสูงแล้วแต่มาตรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ แต่นี้เป็นสวัสดีปีใหม่ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์อ่ะเอาเลย
เดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
มองตัวเองด้วยนะ
มองตัวเองเนี่ยเหรอ
รอรอ
ค่ะสำหรับ เอ่อโปรโปรนี้นะคะเป็นโปรลงลงกรงไปรษณีย์และรถเช่าค่ะส่วนเอ่อค่ารถตามระยะทางนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสมาชิกดูได้เลยใบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจระบบรากของเราแข็งแรงสามารถหิ้วต้นได้เลยค่ะ นี่ พร้อมปลูกค่ะ เพื่อนสมาชิกดูได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาดูหน้าสวนนะคะหน้าสวนของเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะอำเภอแก่งหางแมวตำบลแก่งหางแมวนะคะสามารถเปิด Google Map ได้เลยแล้วพิมพ์มาว่าสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะสาขาหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจนี่เลย บอกเลยนะคะว่าของมีไม่เยอะค่ะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดหรือว่า สงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ค่ะหรือในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะคะในเพจของเราก็จะมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน ท่านนะคะถ้านอกจากนั้นคือมิจฉาชีพค่ะต้องบอกกันก่อนเลยเพราะว่าเรามีตัวตนจริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจ ให้ดูแบบนี้เลย หรือว่าใครต้องการที่จะลงกรงไปรษณีย์นะคะลงกรงไปรษณีย์หนึ่งกรงจะใส่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไม่เกิน สามสิบ ต้นค่ะส่วนค่าต่อหนึ่งกรงก็เป็นตามระยะทางเหมือนกันนะคะอันนี้คือไปรษณีย์เขาเก็บถุงแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะคะสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะกับหมอนทองรุ่นนี้นะคะปกติต้นละสี่ร้อยบาท วันนี้เราจัดโปรพิเศษลดให้ เหลือต้นละสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปเหลือ ราคาเพียงละต้นละสองร้อยบาทค่ะ เป็นราคาโปรหน้าสวนนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าจะมาชมที่หน้าสวนของเราได้หน้าสวนของเราอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวตำบลแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ใน LINE นะคะที่เอ่อ LINE แอด kingpandurian ค่ะหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะคะว่าของของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นตรงนี้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ไม้ใหญ่นะคะไม้สมบูรณ์แบบนี้นะคะสามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงสามารถลงปลูกได้ค่ะ เราจะยกต้นให้เพื่อนสมาชิกดูอีกทีนึงนะคะ ความสูงของต้นนะคะก็จะอยู่ที่เลยเมตรห้าขึ้นไปค่ะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบค่ะ ต้นแข็งแรงนะคะสามารถหิ้วต้นได้แล้วนี่ค่ะ โคนต้นแข็งแรงนะคะ ระบบรากก็สมบูรณ์ สามารถลงปลูกได้เลยค่ะ ค่ะขอพูดโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะไม้รุ่นนี้นะคะเป็นไม้จัดโปรพิเศษค่ะจากปกติราคาต้นละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้เหลือต้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับใครที่ซื้อเกินหนึ่งร้อยต้นนะคะต้องการใช้ไม้ที่เยอะเกินหนึ่งร้อยต้นเราเหลือราคาเพียงละต้นละสองร้อยบาทค่ะส่วนค่าขนส่งเอ่อค่าค่าส่งตามจริงนะคะมีบริการรถเช่าและบริการลงกรงค่ะลงกรงไปรษณีย์ไทยเนี่ยลูกค้าจะต้องไปรับที่ไปรษณีย์ไทยด้วยตัวเองนะคะส่วนใครที่ไม่สะดวกจะเป็นรถเช่าก็ได้ส่วนรถเช่าเนี่ยก็จะคิดตามระยะทางจริงค่ะ สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยหรือว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่อยู่บริเวณนี้อยู่ใกล้ๆสวนก็มาชมที่หน้าสวนได้เลยนะคะที่หน้าสวนตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะหรือไม่นั่นเพื่อนสมาชิกสามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะคะว่าสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาหนึ่งค่ะคือสามารถมาได้เลยหน้าสวนเรามีตัวตนจริงนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมสวน หรือว่าอยากจะมาเลือกไม้ด้วยตัวเองมาได้เลยนะคะ เป็นโปรสวัสดีปีใหม่โคตรถูกเลยนะคะสำหรับหมอนทองรุ่นนี้นะคะลดราคาจากต้นละห้าร้อยบาทเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับใครที่ซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปนะคะลดเหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยบาทค่ะ มีบริการลงกรงนะคะแล้วก็บริการรถเช่าค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะเป็นหมอนทองค่ะ โปรโมชั่นสวัสดีปีใหม่ให้กับเพื่อนสมาชิกนะคะ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะคะวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะกับหมอนทองโคตรถูกค่ะ จากต้นละห้าร้อยบาทเหลือเพียงต้นละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปเหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยบาทนะคะราคานี้เป็นโปรหน้าสวนนะคะมีบริการลงกรงไปรษณีย์ไทยและบริการรถเช่าค่ะ ความสูงของไม้นะคะก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบขึ้นไปนะคะ ให้เพื่อนสมาชิกดูกันเห็นๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้ต้นต้นพันธุ์ของเรานะคะเป็นต้นพันธุ์แท้ค่ะเป็นหมอนทองนะคะสำหรับใครที่สนใจ หรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมที่หน้าสวนก็ได้นะคะสวนของเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะคะจัดโปรโมชั่นปีใหม่ค่ะเพื่อ เผื่อใครมองไม่เห็นนะคะว่ามันสูงประมาณไหน นี่ค่ะสูงเมตรเจ็ดขึ้นไปเลยค่ะเมตรห้าขึ้นไปนะคะ ความสูงจะอยู่แบบนี้เลยกิ่งก้านเยอะแบบนี้เลยนะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะสามารถหิ้วต้นได้ แข็งแรงมากสำหรับใครที่กลัวรากขดนะคะถามว่ารากขดของเราเป็นไม้ที่ตัดแต่งรากมาแล้วเอ่อพูดง่ายๆว่าเป็นไม้เปลี่ยนถุงมาแล้วไม่มีรากขดหรือถ้ามีก็คือมีน้อยมากค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่กลัวนะคะ ใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ พูดโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งนะคะปกติหมอนทองรุ่นนี้ราคาต้นละห้าร้อยบาทวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะเหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปเราลดให้เหลือเพียงสองร้อยบาทค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้ไม้เยอะนะคะมาดูเองที่หน้าสวนได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน ท่านนะคะนอกนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ก็ ลงกรงไปรษณีย์ไทยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้ไม่เกินสามสิบต้นนะคะ สามารถลงกรงไปรษณีย์ได้นี่ สวยๆแบบนี้เลยใครที่ต้องการหมอนทองไซส์สูงนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราบอกไว้ก่อนนะคะว่าของของเรามีจำนวนจำกัดค่ะนี่เราจะให้ดูเลยนะคะว่าเรามีมีประมาณนี้นะคะอันนี้หนึ่งร่อง มีสองร่อง ตรงนั้นสามร่องค่ะแล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งร่อง ไม้มีเท่านี้นะคะใครที่สนใจสามารถ สั่งซื้อกับเราได้เลยถือว่าคุ้มนะคะคุ้มมากๆจริงๆกับหมอนทองรุ่นนี้เป็นหมอนทองไซส์ใหญ่ค่ะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาเปิดโปรโมชั่นกับหมอนทองค่ะ สวัสดีปีใหม่กับหมอนทองนะคะ จากปกติราคาต้นละห้าร้อยบาท วันนี้พิเศษเหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปเราลดให้เหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยบาท ใครที่สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เลยนะคะสวนของเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมว สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดโปรโมชั่นกับหมอนทองค่ะ หมอนทองไซส์นี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ต้นละห้าร้อยบาท วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษลดให้เหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับใครที่ใช้ไม้เยอะซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปแล้วจัดโปรโมชั่นพิเศษให้อีกเหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยบาทค่ะ โปรโมชั่นนี้สามารถลงกรงไปรษณีย์ไทยและรถเช่าได้นะคะ ต้นสวยๆแบบนี้เลย กิ่งก้านใบแบบเยอะๆแบบนี้เลย ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คือลูกค้าสามารถปลูกได้เลยค่ะ ให้ดูเลยนะคะ ขวดความสูงของต้นนะคะ จะอยู่ที่เมตรห้าสิบขึ้นไปค่ะ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ กับหมอนทองจ้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเปิดโปรโมชั่นพิเศษขอพูดโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับโปรโมชั่นโคตรถูกกับหมอนทองของเราค่ะ จากปกติราคาต้นละห้าร้อยบาท วันนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียงสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไป เราลดเหลือเพียงต้นละสองร้อยบาท มีโปรโมชั่นลงกล่อง ลงกรงไปรษณีย์ไทยนะคะ และรถเช่าส่วน ค่าค่าบริการรถเช่านั้นคิดตามระยะทางจริงค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจซื้อเยอะๆนะคะ หรือว่าซื้อไม่ถึงไม่ถึงสามสิบต้นอย่างเงี้ยเราก็มีบริการลงกรงไปรษณีย์ไทยให้ เป็นโปรโมชั่นหน้าสวนนะคะ เพื่อนสมาชิกสามารถมาเที่ยวชมที่หน้าสวนได้เลย หน้าสวนของเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะคะ ไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ แล้วก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ ให้กับให้กับเพื่อนสมาชิกดูเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยหรือว่าใครที่อยากจะถามเพิ่มเติมได้ใน LINE ในเฟซนะคะ สามารถแคปภาพนี้ไปถามได้เลยค่ะ
มีคนเข้ามา
สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สงสัยหรือว่ายังไงพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ กับส่วนสูงของไม้หรือว่าต้นเนี่ยเป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะคะ ราคาพิเศษค่ะ จากปกติต้นละห้าร้อยบาท วันนี้เราลดให้เหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าซื้อหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปเราลดให้อีก เหลือเพียงราคาต้นละสองร้อยบาทค่ะ มีบริการลงกรงไปรษณีย์ไทยนะคะ และบริการรถเช่า
ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะคะ ก็ add ไลน์ร้านได้เลยค่ะ หรือว่า โทรเบอร์แอดมินค่ะ เบอร์แอดมินที่ให้ไว้ก็มีสองเบอร์นะคะ ก็คือ ศูนย์ หก สาม หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สาม หก ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง ค่ะ ถ้าจะมาหน้าสวนนะคะ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีค่ะ อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นคุ้มๆไปเลยนะคะ ก็ต้นใหญ่สูง เนี่ยค่ะ ใหญ่แบบในรูปเลย ต้นละสองร้อยบาทค่ะ ต่างจังหวัดก็จัดส่งได้ค่ะ ส่งลงกรงไปรษณีย์ไทยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามทางเพจได้เลยนะคะ หรือว่า อ่า แอดไลน์ร้านก็ก็ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจก็ติดต่อ อ่าทางเพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ